กลับนึกอ่ะ
ไม่ต้องนินทาไอ้
ว่าไอ้ที่แน่ๆในที่สุด ก็เผยธาตุแท้ออกมาแล้วใช่ไหม
เฮียหนุ่ม
อะไร
ถ้าลูกเราอยู่บนกล่องใครจะขายดีกว่ากัน
ก็เฮียไง
หนูสิ
เฮียสิ
หนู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 
เฮียนี่นี่นี่
ตอนนี้ก็สองร้อยล้านหลอดแล้วนะถ้ามีรูปเราจะเท่าไหร่
อุ้ยนั่นสิซอฟเฟรชช่วยลดปัญหากลิ่นปากมาแล้วกว่าสองร้อยล้านหลอด
ปากสะอาดเฟรช
แลคตาซอยรู้ว่าคุณโตมากับค่ายนี้ กล่องนี้ แช่กล่องนี้ แล้วยังดื่มกล่องนี้ทุกเวลา ก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน เจ็ด วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคยนีเวีย is for skin
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ฉลองวันเกิดผู้พันปีนี้ใครๆก็ได้ น้องก็ได้ น้าก็ได้ พี่ก็ได้ จะหมี จะผีก็ได้ไก่ทอดหนึ่งชิ้นฟรี เมื่อสั่งบักเก็ตไก่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้
ไม่ว่าอะไรจะเกิดเราต้องได้เกิด เกิดด้วยทุกกล้องมาตรฐานไซส์ เกิดทุกระยะ Portrait สวย คมชัด Portrait เปิดเกิดทุกคน ใหม่ vivo วี สี่สิบ Series ห้าจี
ปรุงอาหารให้หอม เพิ่มรสชาติให้อร่อย จดจำได้ในทุกรสชาติ แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ทิพรส
คอนเนตโต้พลิกฝาลุ้นทองทุกสัปดาห์ แจกทองและรางวัลอื่นๆ รวมกว่า สองร้อย รางวัล เพียงกรอกรหัสใต้ฝา หรือส่งภาพฝาพร้อมชื่อนามสกุล ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ รีบพลิกฝาแล้วมาลุ้นทองกันเลย
ทุกรอยปวดมีเรื่องราว
ให้นีโอบัน พลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดที่ใช้ได้ยาวนาน ช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ นีโอบัน
นู่นดาวเนปจูน
เล่านั่นอะไร
อ๋อสฟิงโกไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก เอส ยี่สิบหก Gold เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่ โฉมใหม่
T-Pop Stage Show Presented by Pepsi สองพันยี่สิบสี่ พบกับ เอลลี่แบล็คคอปป้า ส้มมารี จีนี่ โยมูด โบเมลดา และมียู featuring สไปซ์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน สามทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม
Confident smile makes a statement. Thanks, Dentiste. I feel confident with every breath. Dentiste.
อยากมี feel เหมือนต๊อกอะ ด้วยพลังดีท็อกซ์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวดูใส ราวแป้งต๊อกเกาหลี
บาโนบากิแบล็กมาส มาร์กดำผิวนุ่มดูต๊อก
มาสเลย
แอตแทกใหม่สลายคราบเหนือกว่า ลดกลิ่นอับ มั่นใจ ตัวช่วยไม่ต้อง สบู่ก้อนที่ใช่ เลือกสบู่ก้อนกลม อิงอ่อน แลคตาซอย งาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก